ค่ะชื่อสีนะคะ รับอาชีพข้าราชการครูค่ะ ก็เป็นลูกค้าหมู่บ้านดิไอคอนมา สี่ เดือนแล้วนะคะ เหตุผลที่เลือกที่นี่เพราะมาดูครั้งแรกก็คือประทับใจเลยค่ะ ก็คือบ้านสวยนะคะแล้วทำเลก็ดีคืออยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดด้วยก็คือออกไปก็คือเจอตลาดแล้วอะค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางไปที่ทำงานนะคะ ไม่นานนะคะ แล้วก็ประทับใจในการดูแลของพี่เซลล์มากๆนะคะ ในครั้งแรกที่มาดูบ้านก็คือพี่เขาแนะนำเกี่ยวกับบ้านนะคะ แล้วก็การดูแลเรื่องการอนุมัติสินเชื่อนะคะ ก็คือดูแลดีมากๆตั้งแต่วันแรกที่เอาเอกสารมายื่นเลยนะคะ ในบริการหลังการขายนะคะ ก็วันที่ไปรับมอบบ้านมาแล้วนะคะ พี่เขาก็ยังให้คำปรึกษาทุกๆอย่างเลยนะคะ พี่เซลล์ที่หมู่บ้านนะคะ ก็ดูแลทั้งเรื่องการไม่ว่าจะเป็นแนะนำการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะ หรือว่าการดูแลเรื่องผ้าม่านนะคะ หรือว่าเวลาเรามีปัญหาที่บ้านนะคะ มีอุปกรณ์เครื่องไหนเสียหรือว่าแจ้งซ่อมไปนะคะ ก็คือวันถัดมาก็คือบริการถึงที่เลยนะคะ ก็คือรวดเร็วทันใจมากๆค่ะ ในหมู่บ้านนะคะก็เพื่อนบ้านนะคะอบอุ่นมากๆนะคะ ก็คือตั้งแต่วันแรกที่มาอยู่เลยทุกทุกคนก็ให้การต้อนรับดีมากๆนะคะ ก็ถามเราว่าเรามาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ เป็นมิตรที่ดีมากๆค่ะ ในเพื่อนบ้านตอนนี้ก็คือเราก็อุ่นใจนะคะ ที่เรามาอยู่ที่นี่ค่ะ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะคะค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังค่ะ ที่เลือกหมู่บ้านดิไอคอนค่ะ